สบายดีป่ะลุงสบายดีทุกหม่องทุกบอนพ่อกับซ่องน้องอรคือเก่าป่ะลุง
เรากินแหละ
แม่ต้าสบายดีปะลุงเลยบัดว่ากันใส่หมู
สบายดีปะลูก
เอาบ่ใหญ่
บ่บ่อี
มื้อนี้มา
ว่าอยู่ตู้หูใส่
กิน
กินหมูกระ
หมูกระทะอยู่เฮือนแม่ต้าป่ะลุงเอ้ย
แม่น
ผู้
ปีใหม่
ผู้น้องพาโซก็จะแม่นบื้นหันบื้นหนีผู้
จะร้องปีใหม่จ้ะ
แม่น
สวัสดีปะลุง
เออมาเด้อมาเด้อหัวยายยาย
แม่น
กินหมูกระทะด้วยกัน
มาเด้อป่ะลุงมากินนำกัน รวมสองเฮือนไปเลยป่ะลุงเฮือนน้องออนกับเฮือนน้องมิดบ่าวมิด
หน่อยเอาออกไปนอกแล้วก็ยับไปมันจะเข้ากันหน่อย
เด้อแม่ก็เด้อเด้อ
เพราะมัน
ผูกแขนปีใหม่
แม่น
ผูกแขนปีใหม่แล้วก็เลี้ยงหมูกระทะนำมามาเด้อกินนำกันเด้อ
แม่นมาเด้อป่ะลุงขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆเนาะ
เด้อกินน้ำลานเด้อ
นี่
ร้านมากพอดีพ่อเลยมาช่วงค่ำๆเนาะมา
ตกน้อยเห็นงานบ่นะ
มาพ่อ
ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่หลายเด้อที่เลี้ยงหมูกระทะในมื้อนี้
ขอให้
แม่น
พ่อใหญ่อยู่ดีมีแห้งร่ำรวยเงินทอง
น้องอรก็ขอบคุณกันปะลุง มีส่วนร่วมมื้อนี้ แม่ตาเอิ้นมากินน
แม่ใหญ่เด้อขอ
มา
เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่
เบิดเฮือนเลยปะลุงเอ้ย
ปรารถนาสิ่งใดก็ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อ
มาเด้อพระอาจารย์เด้อ
แม่นขอบคุณแม่ตาคือกันปะลุงมื้อนี้มาฝากท้องอยู่เฮือนแม่ตามื้อนี้ปะลุง
มีแบบจุ่มแล้วก็แบบกระทะเล็กก็มี
ใส่เลยบ่
ทำน้ำผิดบริกินกระถาเส้นพอใหญ่เอ้ย
เนี่ยกระทะเล็กก็มีบ่
บ่เอามันซ่า
บ่เอามันซะ
แต่เล็กนะน้องกิดกินไปแล้วพ่อใหญ่เอ้ย
ตอนเดือนตัวมีอยู่
ผ่านเบิด
มีแต่แบบจุ่มไปเลยนะ
แม่นเพราะว่าเฮาบ่มีหมอปะลุงไอ้จุ่มเอาไปเลย
กระทะเล็กใหญ่นะแบบว่ามันข้างมาได้เลยมันเตาเขาหน่อยโพด
แม่ออน น้องอ้อยมากินน้
ป้า
กินหมูกระทะนะอาจารย์
น้องออนแม่น้องออนก็เป็นแบบพ่อของน้องออนน่ะเป็นอ้ายของแม่ต้ารู้ไหม
แม่น
ใกล้ดอกอันนี้ก็คือพี่สะใภ้แล้วหลานๆอ้าย
ำอัน
ลุงทอดมันคือบ่มาเนาะ
เพิ่นมาได้มา
เอาเลือดหัว
อาบน้
เสียงพาโซ
ำปาร์ตี้หน่อยก็แบบ
มีทางเขา
อ้ายอยู่
ไม่อีแม่
กินกันเด้อป้าลุง
อันนี้นะ
แซ่บ
ตาเบิดทุกคน
แซ่บ
แม่นสองพร้อมกันสองครอบครัวไปเลยปะลุง
ว่ายังบ่ได้เลิกก็เดี๋ยวนี้
หากำลัง
แล้วก็ได้ยินเสียงถ้าพอมาขอบคุณแม่ตาเนาะมื้อนี้เฮามาฝากครอบครัวเฮามาฝากท้องอยู่เฮือนแม่ตาบ่เลยปะลุงเอ้ย
ไหนลูก
ขอบคุณแม่ตาหลายๆที่เลี้ยงหมูกระทะเฮา
อยากว่า
มาเบิดครอบครัวเลยป้าลุง คุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆเด้อที่ฝากมาเลี้ยง ครอบครัว บาตาเนาะ
อันบาต้าถ่ายคลิปเพิ่นกับสะออน
นี่ถ้วยไปนี่อยู่นี่นี่
อ้อยท้องห้องจอกๆเลย
หิวแล้วปลุงทางนี้ลงมือเลยทางนี้ แซ่บลุง
อ้อยขี้มาอีกอันแม่นะ ฮือ ปาร์ตี้ อ้อยขี้ให้แม่นะ
ขี้บ่เป็นบ่
แมน
เป็น
จะไปขี้แต่พักให้ได้เฮ้ย
ท่านแขก
ไปเด้อ ตอนนี้มันเบิดไว้
ท่านบ่ได้กินน้ำหมู
ของญาติน่ะนะ
ขอเสื้อขอฝาดมากปลุง
โอ้
เบาจักหน่อยพี่น้อง
เบาๆจอกเอินป้องหนึ่งว่าสันปะลุง น้ำเก๊กฮวย อะไร เบาต้ากับป้องหนึ่งคุณนะ
เออไปทางนะเอาทางนะต้น
อุ้ย เสียงปาร์ตี้หน่อยเฮา
เอาลงเหรอพ่อ หรือว่ากินอันตัวนี้เบิดก่อนบ่กินตัวนี้เบิดก่อนตัวนี้ชุบเบิดก่อนก็ได้
อ่านใจ
เอาลุยก่อนลุยก่อน
กินหน่อยหนึ่งเข้าไปกินมาหลายเดือน
ซีมหน่อยหนึ่งบ่ต้า
ชิมอยู่เวอร์อะไรอยู่เที่ยงก่อสาย
วัน
เออ เฮ้ยเฮ้ยรถ
วันเนี่ย
มือซื่นว่าซื่น
อีกบ่
มาเด้อปะลุงกินนำกัน
ปักไฟนี่ปิดหรือเปิดนี่ มันก็บ่มีไฟหุ่ง
ก็ยังนึง
เนาะ
ปักไผ่ปักไผ่ เฉพาะมันจัง
สบายดีพี่น้องมาเด้อมาเด้อ
เออจังเศร้าโอ้ยเฉพาะหมอจังเสมอ
ไฟรุดบ่
ไฟรูดเพื่อที่ได้กินมันจะใจลอย
มันเป็นอัน ล้างคอก่อน
เด้อพระอาจารย์
ทอดกุ้งเดี๋ยวไปดูเลย
ล้างคอ
คิดฮอดคิดฮอดกุ้งด้วยว่าฉันต้องคิดว่า
น้ำผุดแล้วกลุ่มแบบ โดยน้ำซาน้ำซา
น้ำซ่า
น้ำแก๊กฮวย
FC โทรมาปะลุงเลย
เนี่ย
กินเถิงเหรอปะลูก
มาเด้อปะลุงเบิดสุขุสุคนทุกท่านที่เข้ามารับชม
ซา ซา
จ้า จังไหนเขาสิว่า
น้องคิดเอาจองมาไว้น้องคิด
เอาจ้องมาอีกในนี้จ้องจ้องอัน
สองกระป๋องดอกอาจารย์เพราะเขาปาก
เอาหน่อยกินน้ำลังปะลุงเอ้ย ให้ชุบเพิ่นกินก่อน
เดี๋ยวเขาสิว่าอันมาตา
ปลาลุงข้างมากินน้ำกันแล้วปลาลุง
แม่น
สองคนนั่นเด้อปองนั่นเด้อ
ป๋องนี่เด้สองคนก็น้องคิดแม่
สองคนกับน้องขีดแม่ฉันน้องขีดกับยาอาสานี่
สามนั่งอยู่ตู้เย็น
ถ้าพระอาจารย์ซัพพอร์ตผู้แล้วจังจะเป็นลัง
ไฟเข้าอยู่บ่อันหมอตัวนี้นะหมอตัวนั้นน่ะพดดกๆเลย
นี่นี่เยี่ยมเลย
ทางไหน ได้กินทางนี้นะหมอตัวนี้มิดจิลีอยู่เลย
หมอใต้กับไม่ใช่ว่า แม่ต้าผู้บ่มักกิน หากินแตตีสองบ่ที่ถ่ายกับหมอใต้ครับ
คุณ
โอ้ย
แซ่บหลายบ่ลุงเอ้ย
คันหมอไพ่บ่ดับ ไพ่บ่ดับนี่ตากล้องในย่าน
บ่ได้กินอยู่บ่ เอาก่อนเอาก่อนลุยก่อนไปเลย
กำลังเริ่มฮ้อน
ใครกินไว้อิ่มก่อนชุดท้ายมาก
ไฟลงสุดท้ายได้กินน้อย กินน้ำลังหันเบิดก็บ่ได้กินเลย
ทำโลกเบงประเด็นแน่ โอ้ โอ้ยลูกเอ้ย
แน่ๆๆๆเอา
อันยังเอาไปขูบถั่วยบ่นั่นนะ
น้อยยากเลย
อืม
พ่อยากป่วยได้นี่นะ อันนี้กินก่อนแม่สิกินน้ำลัง เบิ่งแม่ผู้คนสอน
แซ่บเลยพ่อใหญ่แม่ใหญ่
แซ่บจนบ่มีไผปากไปเลย หมอต้นน่ะพดแห้งโพดจนมิดจิลีคนกะ
นี่นี่
หมอพดแล้วจะเงินดักอยู่ที่นั่นนี่
แม่เพิ่นอยากกินน้ำหมู นี่นี่นี่
เงินดอก
หมอเฮาอยากทันใจปานใดป้า
จริงอยู่
เนี่ยมาเนี่ยมา
โอ้ยโอ้ย
ไปล้างมือไปล้างมือ
เอาแม่ผู้
เออ
ว่าตีน้อยนะคุบแก้ว
ร้านน้อยคุบ
มันจะเอาหัวแก้วก็เลยได้ไปล้างมือใหม่ หมอก็
เจ้าถ้วยที่สี่เลย
กินน้ำกันร้านหน่อย
แช่อย่าเอาหัวชนเอา หมอไปกินหมอเอาหัวชนเอา
บ่ให้กินน้ำบ่ คุบซะ
มานี่ก็สิได้ขออำลาพระจากด้วย ตอนรับปีใหม่ก็ขอให้มีแต่สิ่งใหม่ๆเข้ามาเนาะ
แม่น
ปีเก่าต่อปีใหม่ก็ ขอให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่
แม่น
อายุมั่นขวัญยืน
ใหญ่ไม่ใหญ่
เป็นของพ่อผมใจให้ลูกให้หลานเด้อ
ซัพพอร์ตลูกหลานมานี่ขอให้ได้กลับร้อยเท่าพันเท่าไปเด้อขอให้
นี่ลูกก็ดีใจหลายที่ได้กินนั่น
ดีใจหลาย
พ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ้ย
ไอ้ก็อยู่กินกันแบบอบอุ่นเนาะทั้งป่าทั้ง
นี่อะไรเนี่ยหมอที่
แม่ทั้งนอกว่ากินอะไรก็
แซงมันจากวะวะปะลุงเลยขอโทษหลายๆเด้อปะลุง
มีปู
ทั้งไรหมด นั่น อยากให้เอ็นเอ็นนี่เป็นพญาได้สุก
บอก ไม่อยากแค่น้อยให้เอ็นน่ะ
เลย
เอ็นน้อยกินสิ
พวกของน้องอ้อนนั่นแหละโดนถ่ายกับโดนกินน้ำ
กล่องอยากมั่วๆปะลุงเอ้ย
แม่เขามาน่ะเอาบ่วงตักมา
บัวลายมันก็ หลายคือว่าของอะไรเพิ่น
ว่านั่นน่ะนี่กินเลยกับ ยอมตัก
เพราะว่าในถ้าบ่ได้ก็กินของพูดเด้นี่
แต่ก็เอ้ยกินเพื่อ
โอ้ยบ่เพื่อก็ได้
ใส่เกียร์
ตะกล้องไว้
มาวันนี้ก็สิได้ลาแล้วปะลุงหิวข้าวแล้วแหละ เนื่องจากว่าย่านคัดอันย่านบ่ทันสงสัยนี่แหละ
ฝากเป็นกำลังใจและติดตาม
แม่น
ช่องมาได้เลยนะป้า
แม่นพอกันคลิปหน้าปะลุง
ติดตามช่อง Video.Guru
แม่น
สวัสดี